เรามาดูดวงของคนที่เกิดราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน คนที่เกิดราศีมิถุนช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ เสน่ห์แรงนะคะ โชคลาภการเงินเด่นมากๆนะคะ โชคลาภความรักเด่นการเงินเด่นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ โอ้ไพ่เงินขึ้นเยอะมากเลยนะคะ คนที่เกิดราศีมิถุนนะคะไพ่เงินเยอะมาก นะคะ ไพ่เงินรอเต็มเลยนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจอะไรนะคะ ลงทุนได้เลยนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดวางแผนจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เดินทางได้นะคะ ในช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ทำบุญเสริมดวงนะคะทำบุญนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ แล้วก็ ทำบุญลงศพแล้วก็ผ้าขาวห่อศพนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีจะมีคนเอาเงินมาให้ ใครรอเงินจะได้เงิน คุณมีโอกาสจะมีโชคมีลาภและได้เงินก้อนใหญ่ นะคะ ช่วงนี้ความรักค่อนข้างดีนะคะ หลายๆคนกำลังคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นครอบครัวใหม่ ระวังปัญหากับครอบครัว คนในบ้าน คนในครอบครัว ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนในบ้านนะคะ ระวังปัญหา อารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะ ระวังเรื่องการขับรถ อย่าขับรถเร็ว อย่าใจร้อนนะคะ อย่าหงุดหงิด มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ระวังขามีปัญหานะคะ หลายๆคนนะคะ ระวังมีปัญหากับแม่นะคะ กับแม่นะคะ หลายๆคนกำลัง อยากจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมหรือพระแม่ลักษมีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเรามาดูดวงเจาะเรื่องของการงานนะคะ การงานช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะถูกโปรโมทนะคะ ผู้ใหญ่มองเห็นความสำคัญนะคะ ผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือ การงานค่อนข้างดี มีโอกาสเจริญก้าวหน้าค่อนข้างสูงนะคะ ในช่วงนี้ ดวงการเงินนะคะ การเงินไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ให้ 100% เลยนะคะ เรื่องของการเงินของคนราศีมิถุนนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ คุณจะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ คุณจะได้รายได้ จะมีคนเอาเงินมาให้ ถ้าใครเป็นเจ้าหนี้นะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ ช่วงนี้คุณจะขยันในเรื่องของการเก็บเงินการหาเงินเป็นพิเศษ นะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบจากการเดินทาง มีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่เป็นคนต่างชาตินะคะ แล้วก็ฐานะทางการเงินดีด้วยนะคะ รวยนะคะ ดวง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้รักใคร่กันมากเลยนะคะ ช่วงนี้ครอบครัวมีความสุขนะคะ การงานใครทำธุรกิจร่วมกัน ทำธุรกิจในครอบครัวมีโอกาสเจริญก้าวหน้า การเงินค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้พาครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ความรักค่อนข้างดีนะคะ รักใคร่กันดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงโชคลาภของคุณนะคะ โชคลาภอาจารย์บอกแล้วนะคะ ดวงโชคลาภของคุณโชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้าน แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเขียว สีม่วง และสีเหลืองนะคะ สีเขียว สีม่วง สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 8 1 1 นะคะ แล้วก็ 1 2 3 นะคะ 8 1 1 แล้วก็ 1 2 3 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ